มื้อนี้ก็เป็นมื้อถ่าย MV เพลง ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายนะครับเนาะ ซึ่งพระเอกใน MV ก็คือบทเด่นก็คือพี่เพชรสหรัตน์นะครับ นางเอกก็อ๋อมแอ๋ม นางเอกอ๋อมแอ๋มเนาะ ซึ่งในการถ่าย MV มื้อนี้ก็มีหลายบทหลายฉากหลายตอนหลายเทคแฮงนะครับ คือผู้กำกับหรือทีมงานน้ำเพชรสตูดิโอนี่เพิ่นอยากจะได้ฉากแบบหลายๆฉากหลายๆอารมณ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นฉากตั้งแต่ตอนฮักกันกับนางเอกนะครับ ตอนยังเป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน ฉากนางเอกมาเข้าพาขวัญกับพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับ บอกง่ายๆคือผู้บ่าวใหม่นั่นล่ะ แล้วก็ฉากพระเอกนำมาม้างพาขวัญมากินเหล้าอยู่ในงานมาม้างพาขวัญ ซึ่งจุดไคลแม็กซ์ก็คือ พระเอกนำมาตามก้นขบวนแห่ขันหมากเจ้าบ่าวมา เพื่อที่จะมาร่วมงานโดยที่บ่แม่นแขกผู้ได้รับเกียรตินั่นล่ะ บอกง่ายๆก็คืออยากมาเบิ่งงานแต่งว่าเป็นจั่งใดนะครับ ผู้สาวเก่าเฮาแต่งงานจั่งซี้นะ มันก็จะเป็นฉากเศร้าๆของพระเอกเนาะก็กินเหล้าเมาย่างเซมา จุดไคลแม็กซ์ก็คือจุดที่พระเอกคือพี่เพชรสหรัตน์เนี่ยมาม้างขันหมาก ตรงนี้แหละครับพี่น้องเฮ็ดให้ FC หลายๆคนนะครับเบิ่งการถ่าย MV ตรงนี้ดีที่หนึ่งก็คือ เพิ่นมีการไลฟ์สดให้เบิ่งนี่แหละครับ ตรงที่ไลฟ์สดนี่แหละคือจุดเด่นของการถ่าย MV ตรงนี้ คือพี่น้อง FC ได้เบิ่งสดๆเลยนะครับ แล้วก็ช่วงที่พี่เพชรสหรัตน์น่ะมาม้างขันหมากละมาม้างงานแต่งนะครับนางเอกอ๋อมแอ๋มเข้าถึงบทครับ พี่เพชรเข้าถึงบทแล้ว แต่อ๋อมแอ๋มเข้าถึงอินกับบทนะครับ อินกับบทพี่เพชรเข้าถึงบทนางเอกอ๋อมแอ๋มอินกับบทไห้บาดนี้ไห้บ่เซาเลยนะครับฮ้องไห้บ่เซาแล้วบาดนี้ FC แฟนคลับเพชรเห็นนางเอกอ๋อมแอ๋มไห้ FC ก็ไห้นำผมผู้หนึ่งครับไห้คือกันจนสะอื้นนะครับ แต่บ่ได้ถ่าย <laughs> เจ้าของให้เบิ่งนะครับ ซึ่งการที่ถ่าย MV มื้อนี้นะครับโอ้ถ่ายยาวนานยาวนานอีหลีแล้วก็เป็นฉาก MV ที่หลายฉากหลายตอนหลายแบบปิ้นไปปิ้นมาจั่งซี้นะมีการใช้โดรนถ่ายมีการอันนี้หลายๆฉากนะครับ มีการม้างพาขวัญมีฉากถ่ายทั้งหน้าถ่ายทั้งหลังถ่ายแบบหลายๆมุมแต่ละฉากแต่ละฉากนี่นะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความ แปลกใหม่ใน MV เพลงนี้นะครับ MV เพลงนี้ถ้าผมจำถ้าตามที่ผมเบิ่งในไลฟ์สดนะครับ ผมว่าจะมีฉากที่แบบเว้าออกมานำนะครับเว้าออกมานำหมายถึงว่าแสดงไปนำแล้วก็มีเสียงไอ้เข้ามาในเพลงนี่ล่ะนะครับ ประเภทจะก่อนหน้านี้จะบ่เห็น MV ที่มีเสียงนะครับก็จะเป็นภาพแล้วก็จะเป็นบ่มีเสียงประกอบมีแต่เสียงดนตรีมีแต่เสียงเพลงนะครับผมคิดว่า MV เพลงนี้น่าจะมีเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีฉากที่ต้องห้ามทุกคนเว้าห้ามทุกคนเว้าเพื่อที่จะเก็บเสียงตรงนี้นะครับหรือบ่ซั้นเพิ่นก็สิเอาตรงนี้ไปเฮ็ดเป็นอันนั้นเป็นอิหยังก็เฮ็ดเป็นทีเซอร์นะครับแต่ก็นะครับเห็นบอสโจว่าจะเอาฉากตรงนั้นที่พี่เพชรนอนไห้นอนไห้แล้วนางเอกอ๋อมแอ๋มยืนไห้อยู่ไอ้ข้างเสาตรงนี้เพิ่นห้ามทุกคนเว้าเพราะว่าเพิ่นจะใช้เสียงในกล้องได้ยินบอสโจว่าจะใช้ตรงนี้น่ะเป็นฉากในทีเซอร์ทำเป็นทีเซอร์แล้วปล่อยออกมาแต่ว่าท่านผมเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า MV ผมบอกก่อนหน้านี้ว่า MV เพลงนี้น่าจะมีเสียงสดออกมานำตรงนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับท่านวิเคราะห์ผิดก็ขอโทษขออภัยหลายถ้ามีเสียงออกมานำผมว่าคือสิดีคักคือสิจังคักนะคือสิเรียกอารมณ์ได้คักนะเพราะว่าถ้าเป็นภาพที่บ่มีเสียงออกมามันจะบรรยายบ่สุดเนาะมันก็คล้ายว่าMV บรรยายบ่สุดนั่นล่ะนะครับแต่ว่าถ้ามีเสียงออกมานำก็สิเรียกน้ำตา FC ได้คักแฮงบ่าวชลเบิ่งแล้วบ่าวชลก็ไห้ <laughs> ไห้ไห้ไห้จนคนข้างๆบ่าวชลถามว่าเป็นหยังเจ้าฟังหยังห้วยข้อยฟังไลฟ์สดเพิ่นถ่าย MV อยู่ว่าซั่นเอ้าฟังไลฟ์สดเจ้าคือบ่ปากคือหน้าแดงๆว่าอย่ามาแนมหน้ากันนี่แหละผมจนได้หันหน้าหนี <laughs> ย้านเขาเห็นน้ำตาน้ำตาซึมออกมาอีหลีเด้อครับบ่แม่นว่าแกล้งเว้านี่ตอนนี้เว้าอยู่นี่ก็ยังสิสะอื้นเนี่ยแต่นางเอกอ๋อมแอ๋มนี่เข้าถึงบทแฮงบ่แม่นเข้าถึงบทอย่างเดียวไม่ใช่เข้าถึงบทอย่างเดียวอินกับบทด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้น้องก็ประกาศเนาะประกาศโพสต์ทางโซเชียลนั่นล่ะว่าก็มีเหตุต้องเลิกลากับแฟนนะครับแต่เรื่องการเป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังคือเก่าในการเลี้ยงลูกตรงนี้ก็คือผมคิดว่าตรงนี้ล่ะมากระทบจิตใจนำแน่ล่ะเฮ็ดให้น้องอ๋อมแอ๋มนางเอก MV ไห้จนบ่หยุดนะ <laughs> นะครับซึ่งนะครับ MV นี่ก็มีการเอาศิลปินในวงหลายๆคนน่ะแทบ หลักๆเลยนะครับ มาเข้าฉากนำนะครับหนึ่งในนั้นก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มี ไผแน่ล่ะ มีอังเปา มีโอ้มีหลายคนอยู่ครับ มีหลายคนมีเงาะมี พี่แอดดี้ นะครับ มีพ่อแหลมพ่อแหลมนี่เป็น พ่อครูพ่อเพิ่นหยังก็พ่อพราหมณ์บ่พ่อครูบ่นะครับ มา เอิ้นขวัญในพิธีแต่งถ้าผมเว้าผิดก็ขอโทษด้วยครับเด้อเพราะว่าผมบ่ถนัดในเรื่องตรงนี้ แต่ว่าก็อยากมาบรรยายให้เห็นภาพมึงว่าจะประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้ มีพ่อหลอด ที่ขาดบ่ได้คือมีแม่สุภาพนำเนาะครับแม่สุภาพก็มาเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ในงานพิธีนำจังซี่นะเว้าง่ายๆก็ ตรงนี้ก็ขอบคุณ ที่เพิ่นถ่ายไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่า โอ้อินกับบทหลายพี่น้องอินกับ MV หลายอ้ายเพชรนี่กับผู้จัดการตั้มบ่ตั้มหรือต้องนะครับเพิ่นนี่ตีบทแตกแฮง ตีบทแตกแฮงแล้วก็บาดนี้ก็จักสิ ว่าจั่งใดเนาะครับเนาะตรงนี้ก็FC ทุกคนก็ให้นำแล้วก็ทุกคนก็มีน้ำหูน้ำตานำมีผมผู้หนึ่งล่ะนะครับถ้ามึงถ้าชมกันนะครับเด้อวันที่ 24 นี่ล่ะนะครับเวลา 9 โมงเช้าปล่อย MV นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็วันที่ 18 เป็น MV ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพลง อย่างเอิ้นฮักอีหลาน้อยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าปล่อยติดๆกันห่างกันแค่ อาทิตย์เดียวนะครับห่างกันแค่อาทิตย์เดียวคือ7มื้อนี่แหละครับพี่น้อง คลิปนี้บ่าวชลก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับนะอย่าลืมนะครับพี่น้องผู้ใดบ่ทันบ่ได้เบิ่งเพิ่นไลฟ์สดหรือว่าบ่ได้ทันได้เบิ่งคลิปก็ไปเบิ่งเด้อเพราะว่า สิได้ฮู้ว่าบ่าวชลเว้าผิดหรือเว้าถูก <laughs> สิอินนำบทบ่นะครับหมู่เจ้านะครับเนาะ